เรามาดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีภาคจ่ายไฟนะเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกไว้ภาคจ่ายไฟตัวนี้นะครับผมเรียกมันว่า switching นะครับตัวนี้ผมเลือกอยู่ที่ตัว100 แอมป์แท้นะครับ ลักษณะทำหน้าที่แปลงไฟบ้านนะอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับเพื่อนๆที่ถามผมมานะครับที่ดูจากคลิปที่แล้วนะครับยังงงอยู่นะครับ ผมจะจี้คลิปนี้ให้เพื่อนเข้าใจอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อนต้องดูตรงนี้นะครับนี่คือปลั๊กไฟบ้านเรานะครับที่มันจับแล้วดูดนะครับเพื่อนฟังประเด็นนี้นะครับสำหรับ คนที่เป็นมืออาชีพแล้วขออนุญาตผ่านไปนะครับเพื่อนๆที่เขาเป็นมือใหม่เขาสงสัยจริงๆนะครับเขาทำไม่เป็นต้องขอโทษด้วยผมจะชี้แจงให้นะครับเราไม่สามารถเอาไฟบ้านแบบนี้นะครับที่ดึงมาปลั๊กไฟอย่างนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตให้เพื่อนอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับ เราไม่สามารถเอาไฟแบบนี้นะครับไปต่อเข้าอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับนี่มันอยู่รถเราเห็นไหมครับ เราไว้ในรถครับในรถเราเนี่ยมันเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับมันใช้แบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองมันไม่สามารถเอาไฟแบบนี้ไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆสงสัยนะครับหลายคนถามมาต่อตรงจากไฟบ้านเลยไม่ได้เหรอไม่ได้นะครับเพราะว่าไฟบ้านเรามันเป็นไฟ220โวลต์มันดูดนะครับส่วนไฟรถเรามันเป็นอีกแบบนึงนะครับก็คือเราจะต้องมีตัวนี้ครับผมแปลงไฟนะครับจากไฟบ้านเห็นไหมขาเข้าเนี่ยมันเป็นไฟบ้านนะครับแล้วขาออกมันเป็นไฟ12โวลต์ DC นะครับแล้วแต่ switching มันจะปรับเซตไว้อาจจะเป็น 13.8 หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแต่โดย standard หรือพื้นฐานของเจ้า ชุดเครื่องเสียงรถยนต์เราเนี่ยนะครับมันใช้ไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ ทำหน้าที่นะครับแปลงนะครับออกมาเป็นทั้งขั้วลบและขั้วบวกนะครับขั้วลบสีดำนะครับเพื่อจำสัญลักษณ์นี้ไว้นะครับขั้วบวกสีแดงนะครับผมไม่ต่างอะไรกับแบตเตอรี่รถยนต์เราเนี่ยนะครับแบตเตอรี่หน้ารถเราก็มีทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูก็ได้ครับเพื่อนจะได้หายสงสัยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ เพื่อนจะได้ไม่งงนะครับเอาให้เคลียร์เลยคลิปนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆสงสัยกันมาเยอะเลยผมเอามันเป็นเร็วๆอย่างนี้เลยนะครับผมขออนุญาตเปิดให้นะครับ จริงๆเพื่อนไม่ต้องใส่ใจตรงนี้ก็ได้นะครับกระโดดข้ามมันไปก็ได้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับแต่พอดีมีคนที่เขาไม่รู้จริงๆก็ อย่าลืมนะครับคลิปของเถ้าแก่คลองถมมันเป็นคลิปมือใหม่นะอยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจเพื่อนเห็นยังครับ เปิดกันได้เห็นแบบนี้เลยนะเพื่อนเห็นชุดสีแดงไหมทางขวามือของเพื่อนนะครับ ทางขวามือของเพื่อนที่มีสัญลักษณ์สีแดงอยู่เห็นไหมครับ ตรงนั้นแหละนะครับคือขั้วบวกนะครับของรถยนต์เรานะครับ ส่วนซ้ายมือของเพื่อนๆที่หน้าจอนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับแต่พยายามจะให้เข้าใจเป็นขั้วลบนะครับดังนั้นทำความเข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าแบตเตอรี่รถเรานะครับเป็นไฟ DC เป็นลักษณะแบตเตอรี่แบบนี้จริงๆถ้าเรามีแบตเตอรี่แบบนี้ยกไปตั้งในบ้านเรานะครับ เราก็สามารถเล่นเครื่องเสียงได้เหมือนกันเลยนะครับเอาเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยยกไปไว้ในบ้านได้เลยแต่พอดีเราไม่มีแบตเตอรี่เราเลยต้องหาตัวมาแปลงไฟนะครับเรียกว่า switching นั่นเองนะครับขออนุญาตปิดนะครับ และส่วนที่เป็นไฟลบนะครับ เห็นไหมด้านซ้ายมือเพื่อนเนี่ยมันจะถูกสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ เชื่อมลงกับตัวรถนั่นเองนะครับ เรียกว่าไฟกาวของตัวรถนั่นเองนะครับผมนี่คือหน้าตาของรูปแบบจริงๆเลยนะครับ ผมยกให้ดูนะครับ นี้เรากลับมาในคอนเซปต์ของเรานะครับ เรามาดูเลยนะครับ องค์ประกอบมันเห็นไหมนี่แหละคือเจ้าตัวแปลงไฟให้เป็นแบตเตอรี่และแสดงว่าตัวนี้มันแปลงเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนเรามีแบตเตอรี่ลูกหนึ่งมาตั้งตรงนี้นะครับทีนี้เพื่อน get แล้วนะครับ คงไม่ต้องถามผมแล้วนะครับ ว่าเถ้าแก่ครับจะเอาเครื่องเสียงรถมาไว้ในบ้านเนี่ยทำยังไงนะครับ ใช้ switching นะครับ แปลงไฟนะครับ หรือหม้อแปลงแปลงไฟของเพื่อนก็ได้ แปลงไฟ 220 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์ DC นะครับ ที่เราจับแล้วมันไม่ดูดเหมือนไฟรถเรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูเลยนะครับ เมื่อเรามีแหล่งจ่ายไฟแล้วนะครับ ก็มาที่ เจ้าวิทยุนะครับ หรือว่า CD หรือว่าโทรศัพท์ของเพื่อนก็ได้นะครับ ฟังตามผมเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องถามอีกนะครับ สงสัยนะครับ CD วิทยุ โทรศัพท์ของเพื่อนก็ได้สมาร์ทโฟนของเพื่อนก็ได้นะครับ หรือเครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่นบลูทูธอะไรก็ได้ ที่มันกำเนิดเสียงเพลงออกมาได้นะครับ นี่นะครับผมเราจะเอาเสียงเพลงนี้ออกมาเข้า pre นะครับ pre ทำหน้าที่อะไรนะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีต่อให้แต่บอกอุปกรณ์คร่าวๆก่อนทำไมเราต้องมี pre นะครับ เพราะว่าเราต้องการนะครับนำสัญญาณที่มาจากวิทยุนะครับ อาจจะอ่อนเบานะครับ อาจจะอ่อนเบา หรือไม่มีความไพเราะยังไม่100%นะครับ เรามาปรับแต่งนะครับ โดย pre ทำหน้าที่ปรับแต่งชดเชยนะครับ step ที่1นะครับ คือขั้นตอนที่ 1 ของมันคือ หมายถึงว่าประโยชน์ที่ 1 ของมันแล้วกันนะครับทำหน้าที่ปรับแต่งเสียงนะครับ ให้มีความไพเราะนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันทำหน้าที่ขยายสัญญาณ ขยายสัญญาณให้แรงเบื้องต้นนะครับ ย้ำนะครับ มันขยายสัญญาณให้แรงเบื้องต้น แต่มันไม่ได้ขยายสัญญาณให้แรงพอที่จะไปขับพวกลำโพงพวกนี้ได้นะครับ มันยังเป็นภาคไฟต่ำอยู่ แต่มันทำหน้าที่ขยายสัญญาณนะครับ ขยายสัญญาณเสียงที่มาจากวิทยุเรานะครับ หรือมาจากโทรศัพท์อะไรของเพื่อนกันแล้วแต่เนี่ย ให้มันแรงขึ้นนะครับ บางทีมันเดินทางสายมันมาไกลอะไรเงี้ยครับสัญญาณมันอ่อนเบานะครับ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ภาคขยายหรือว่าแอมเราเนี่ยขยายได้สมบูรณ์ดีนะครับ มันก็เลยทำหน้าที่ขยายเบื้องต้นด้วยนะครับผมแต่เข้าใจตรงกันนะครับ มันไม่ได้ทำหน้าที่ขยายได้แรงพอที่จะขับลำโพงได้นะครับ ดังนั้นคนที่มี pre คนที่เข้าใจอยู่หลงประเด็นอยู่ว่าเถ้าแก่ครับผมซื้อ pre มาตวงแล้วผมขยายดอกลำโพงได้เลยเนาะไม่ใช่นะครับ มันไม่มีความขยายได้ดังขนาดนั้นนะครับ pre คืออัตราการขยายเบื้องต้นนะครับ ขอให้เพื่อนเข้าใจตรงนี้ด้วยจะได้ไม่ต้องถามแล้วก็ติดปัญหากันอีกเนาะผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับสุดท้ายเลยหน้าที่ของมันอีกอันหนึ่งที่ดีเลยคือ มันทำหน้าที่เหมือนตัวแยกสัญญาณเห็นไหมครับ สัญญาณขาเข้าที่มาจากวิทยุมันเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผม เข้ามานี่แล้วนะครับ แล้วมันไปไหนต่อครับมันทำหน้าที่แยกออกเป็น sub out ก็ได้ sub out ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้คือไปขับชุด amp class D แล้วไปต่อลำโพง sub ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะเรียนเสียงกลางแหลมกัน ก็มาออกที่นี่ครับผม output ขออนุญาตเพื่อนๆนิดนึงนะอาจจะกลับหัวนะครับเอาให้ดูนิดนึงกลับหัวไหมไม่กลับหัวแล้วผมก็ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs> ชมตัวเองก็ได้ไว้เท่าแก่คงถมมาติงตองนะครับผมนี่นะครับ output นะครับ output หมายความว่าสัญญาณมันจะออกไปนะครับ อันนี้สัญญาณ input หมายถึงว่าสัญญาณขาเข้ามานะครับ อันนี้สัญญาณ output แปลว่าสัญญาณออกไปจากตัวมันนะครับ ให้เพื่อนเข้าใจตรงกันนะครับ มันออกไปนะครับ ทีนี้ออกมามันออกมานะครับ จากการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีทั้งชุดหน้าและก็ชุดหลังนะครับ เพื่อนยังไม่ต้องงงนะครับ ชุดหน้าชุดหลังคืออะไรชุดหน้าคือชุดหน้าประตูรถเราให้นึกถึงรถ4ประตูนะครับ เป็นประมาณรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมนี่เห็นไหมประตูหน้าประตูหลังนะครับ ชุด front ชุด rear ชุด rear เห็นไหมครับ rear นี่ rear ตั้งแต่เสากลางรถไปเลยนะครับ อันนี้ชุด rear นะครับ เวลาระบบมิติเสียงนะครับ อันนี้เป็นชุด front นะครับที่อยู่หน้ารถเราเนี่ยโอ้วันนี้มีองค์ประกอบเยอะนะครับ มีอุปกรณ์ประกอบฉากเยอะแหมดีใจมากเลยนะครับผมว่าเพื่อนดูคลิปนี้เพื่อนน่าจะเข้าใจเลยนะครับผมหลักการวางระบบ network นะ วางระบบเครื่องเสียงนะครับ หลังจากนั้นครับก็ไปชุด amp แล้วนะครับผมทำหน้าที่ขยายนะครับ รับเสียงจาก pre มาเนี่ยนะครับ แล้วก็มาขยาย ทีนี้ amp เราแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ คือชุดมันเป็น4 channel ใช่ไหมครับ channel 1 2เนี่ยเราเอาไว้ใช้ชุดหน้านี้นะครับ ชุดหน้าคือประกอบด้วยกลาง 6 นิ้วนะครับ แหลม 4 นิ้วนะครับ ส่วนชุด rear นะครับ เราประกอบด้วย เจ้าลำโพง 6 นิ้วนะครับ แคปล่าผ้าม่วงนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กหนานิดนึง 20 มิลนะครับผมประเด็นตัวนี้นะครับเป็นชุดหลังนะครับทำไมต้องใช้ชุดนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมต้องการให้มันเป็นชุด rear ที่มีลักษณะของ mid bass ด้วยนะครับ ไม่เชิง mid bass ครับผม mid low ครับโทษทีครับกลางต่ำนะครับ อยากให้ได้เสียงกลางและก็ต่ำลงมาด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกลางนะครับ แล้วขึ้นเป็นกลางสูงแล้วก็ไปสูงเลยนะครับผมเพราะว่า range ของความถี่มันมีช่วงนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปอธิบายให้เพื่อนเข้าใจมากกว่านี้ แต่ตัวนี้ผมต้องการให้เพื่อนรู้หลักการการต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมทีนี้เรามาดูเลยนะครับ เราได้ไฟ 12 โวลต์มาแล้วนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับผมไปไหนครับผมต่อมาเข้านี่นะครับ ขั้นแรกวิทยุเราต้องต่อไงนะครับ ผมก็ดูเลยนะครับง่ายๆนะครับ มีสายกาวนะที่ผมเคยทำมาให้แล้วกาวตัวนี้ก็ต่อเข้ามาให้ลากเส้นนี้มาเข้าสายดำตัวนี้นะครับ เหลืองกับแดงตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนนะครับพันร่วมกันไว้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมตามสายเนอะผมไล่ให้ดูนะครับ นี่ตามสายนะครับ นี่นะครับ สายเส้นนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหมสายเส้นนี้วิ่งมาเข้าแดงตัวนี้นะครับ ผม ถ้านะครับ ถ้าเพื่อนเอาไปต่อในรถ ก็ให้เพื่อนนะครับ เอาสายสีแดงไปเข้าสวิตช์กุญแจของรถเพื่อนนะครับ สายสวิตช์กุญแจของรถเพื่อน แต่ประเด็นวันนี้ผมต้องการโฟกัส ที่จะเอาเครื่องเสียงรถยนต์มาเล่นในบ้าน เพราะว่าหลายคนชอบบอกว่าเสียงมันนุ่มดีนะครับ ดังนั้น ผมขอโฟกัสไปที่เล่นในบ้านนะครับมันจะได้ไม่สับสนเรื่องการทำคลิปนะครับเพราะเวลาผมคุยเรื่องเอามาทำคลิป ในบ้านนะครับคนก็ไปถามไปในรถนะครับ ทำให้ คนที่ดูอยู่มือใหม่เนี่ยรู้สึกสับสนงงนะครับว่าตกลงแล้วเราจะโฟกัสคลิปนี้ให้ความรู้เพื่อนๆหรือต้องการแบ่งปันสิ่งนี้ ไปในจุดไหนนะครับเพื่อนจะสับสนนะครับดังนั้นต้องขอประทานโทษคนอื่นด้วยนะครับผมกำลังโฟกัสไปที่เอาเครื่องเสียงรถยนต์ มาเล่นในบ้านนะครับดังนั้น scope ของเราวันนี้ควรจะอยู่ในบ้านเท่านั้นนะครับควรต่อตามผมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนจะได้นะครับไม่ต้องสับสนนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับเอาสายสวิตช์กุญแจของวิทยุนะครับรวมกับ สายแบตเตอรี่สีเหลืองของวิทยุเพื่อนเลยเพราะว่ามันต้องการไฟ 12 โวลต์ทั้งคู่นะครับทั้ง2เส้นนี้ต้องการไฟ 12 โวลต์ทั้งคู่แต่ประเด็นสายตรงนี้นะครับที่มาเข้าไฟบวกเนี่ยให้เพื่อนหาสายไฟดีๆทำเอานะครับอันนี้ผมเป็น test ให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับว่าภาคกระแสต่ำเลยใช้สายที่มันค่อนข้างไม่ได้มาตรฐานนิดนึงนะครับแต่เพื่อนอย่าโกรธผมเลยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เพื่อนเห็นชัดเจนว่านี่นะครับแบ่งแยกสีออกมาชัดเจนนะครับเพื่อให้เพื่อนไม่งงแต่ถ้าผมใช้สายแบบนี้ต่อให้เพื่อนดูเพื่อนก็จะงงอีกนะครับว่าตกลงแล้วอันไหนสายดำอันไหนสายแดงเห็นไหมครับนี่ดำนี่แดงเห็นไหมครับเพื่อให้เพื่อนไปเห็นเอกลักษณ์ชัดเจนนี่ครับดำตัวนี้นะครับก็ไปดำตัวนี้แดงตัวนี้ก็ไปแดงตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ให้เพื่อนอยากว่าเจตนาดีนะครับอยากให้เพื่อนเข้าใจง่ายๆครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายรีโมทนะครับสายรีโมทตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่นะครับส่งมานี่ครับส่งมาเข้า รีโมทของ pre นั่นเองนะครับเพื่อ trig นะครับเพื่อปล่อยสัญญาณ 12 โวลต์เข้า pre นะครับพอมีไฟมาจ่อที่ 12 โวลต์เข้า pre เมื่อไหร่ pre จะเริ่มทำงานทันทีนะครับเช่นกันนะครับรีโมทเส้นนี้นะครับ รีโมทเส้นนี้นะครับมันก็จะเชื่อมมาที่เส้นนี้เหมือนกันนะครับนี่ลากลงมาที่พื้น นี่นะครับแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เข้าในส่วนของรีโมท ของ AB นะครับเหมือนกันนะครับไม่ว่าเพื่อนจะใช้ AB 4 Channel หรือ AB 2 Channel ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับสายรีโมทนะครับส่วนสายกาวไปไหนครับผมกาวก็เส้นนี้ก็วิ่งไปนู่นครับ นี่วิ่งมาเข้ากาวเส้นนี้นะครับ ส่วนสายแบตเส้นนี้ 12 โวลต์นะครับวิ่งไปไหนครับก็มาเข้าเส้นนี้ไงครับผมเห็นไหมครับปีก็หลักการเดียวกันนะครับไฟบวกนะครับ ไฟบวก ไฟบวกไฟลบก็เหมือนกันครับไฟบวกสีแดงนะครับ ไฟแบตบวกเห็นไหมครับที่เขียนว่าแบตบวกนะครับสีแดง ไฟกาวสีดำนะครับก็มาเข้าตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมนี่นะครับเหมือนกันเลยเนอะนี่เพื่อนก็จะไม่งงเลยนะครับทีนี้เรามาดูการต่อมั่งนะครับ การต่อเนี่ยชุด ผมให้ดูอย่างนี้นิดนึงอันนี้ข้างบนนี้จะเป็นชุดอะไรเอ่ยชุดเลียนะชุดเลียชุดบนเนี่ยเห็นไหมผมต่อเข้ามาที่ ลำโพงคู่นี้นะครับดอกเดียวนะครับเพียวๆคว่ำให้ดูก่อน นี่นะครับผม นี่นะครับชุดเลียผมต่อมาแบบนี้นะครับ ที่1ดอกนะครับ ไม่ได้บัดกรีนะครับให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับหลักการมันประมาณนี้นะครับวงจรขนานบวกเข้าบวกลบเข้าลบจากแอมนะครับเน้นย้ำต่อให้ตรงขั้วกันนะครับขั้วบวกของแอมก็มาเข้าขั้วบวกของลำโพงนะครับขั้วลบของแอมก็มาเข้าขั้วลบของลำโพงนะครับโดยสายเส้นนี้ถามว่าเถ้าแก่ครับเราเพิ่มดอกอีกไหมเพิ่มได้ครับผมเพิ่มเพื่อนจะเพิ่มกี่ดอกก็ได้มีข้อแม้ว่าอย่าให้ต่อแบบวงจรขนานก็จริงหรืออนุกรมก็แล้วแต่วงจรผสมอะไรก็แล้วแต่นะครับจะพ่วงพูดภาษาบ้านๆเราแล้วกันเพื่อนจะพ่วงกี่ดอกก็ได้นะครับแต่มีข้อแม้ว่าให้ดูกำลังวัตต์ของตัวนี้ด้วยว่ามันมากกว่ากำลังวัตต์ของ แอม AB ที่เราจะใช้ขับหรือไม่นะครับมิฉะนั้นนะครับแอมจะร้อนนะครับและก็ตัดนั่นเองที่เพื่อนๆถามผมมาเยอะเลยว่าเถ้าแก่ครับ แอม AB ผมต่อแป๊บเดียวร้อนแล้วมันตัดมันเกิดจากสาเหตุใดนะครับมันเกิดจากสาเหตุเพื่อนๆพ่วงดอกเยอะนะครับและต่อลงโอห์มไม่เป็นนะครับผมโหลดโอห์มต่ำมากเกินไป แอม AB 4 Channel ตัวนี้นะครับ stable หรือว่าทำงานได้ดีที่สุดนะครับ4โอห์ม แต่ถ้ามันต่ำกว่า4โอห์มก็ไม่ควรน้อยกว่า2โอห์มแล้วเพราะมันรับไม่ไหวมันร้อน มันทำงานหนักนะครับ แล้วมันก็ตัดครับผมนั่นเองเนาะข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นชุดหลังซ้ายชุดหลังขวาแล้วแต่นะผมมองตามกล้องไปแล้วกันเอาเปรียบง่ายๆนี้เหมือนรถเราแล้วกันนะ โน่นนะครับก็เป็นชุดหน้านะครับเสียงแหลมจะเป็นข้างประตูซ้ายข้างประตูขวาก็ได้นะครับให้เพื่อนมองตามผมแบบนี้เลยนะเหมือนเราอยู่ในรถนะนี่ข้างประตูซ้ายข้างประตูขวานะครับ ด้านหน้าเนอะแล้วก็ประตูหลังซ้ายประตูหลังขวาแค่นี้แหละครับเพื่อนก็ทำตามนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนต่อตามที่ผมบอกอย่างนี้เข้าใจตามนี้แล้วนะครับเพื่อนก็จะสามารถนะครับต่อเครื่องเสียงรถยนต์เป็นและโดยนำเครื่องเสียงรถยนต์มาต่อเล่นในบ้านแล้วนะครับง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนสงสัยก็แค่ว่าประเด็นคือ ภาคจ่ายไฟเฉยๆที่เพื่อนกำลังงงกันอยู่ว่าเฮ้ยจะเอา ไฟแบบไหนมาใช้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าไฟมันเป็นไฟแบตเตอรี่แล้วบ้านเราจะทำไงครับต้องมีตัวแปลงไฟนั่นเองครับหลายคนที่ถามมานะครับโอเคนะครับผมเรื่องการ wiring สายก็น่าจะเข้าใจแล้วนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือชุด front เห็นไหมสายสัญญาณจากชุด front เนี่ยนะครับก็ไปเข้าขา front ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ ผมพูดถึงเรื่องการวายสายการติดตั้งสายก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับชุด front เห็นไหมนี่ชุด front นะครับเข้าที่ front นะครับชุด rear นะครับเห็นไหมชุดหลังเนี่ยสัญญาณชุดหลังนะครับตัวนี้ rear นะครับก็มาเข้าที่ชุดหลังของอันนี้นะครับผมให้ดู นี่เห็นไหมครับเห็นไหม rear เส้นนี้นะครับชุดหลังนั่นเองนะครับแยกกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยว ผมว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ